มันมีโปรเจกต์คริปโตตัวหนึ่งนะฮะที่เพื่อนๆทุกคนน่าจะรู้จักแต่กลับมองข้ามมันในช่วงตลาดหมีนะฮะและตอนนี้โบมองว่ามันน่าจับตามองมากและมันมีเรื่องอะไรน่าสนใจเดี๋ยวคลิปนี้โบจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาจาก Crypto Bobo นะฮะเดี๋ยววันนี้โบจะมาพูดถึงเจ้าโปรเจกต์ที่โบเองนั้นกลับมาจับตามองมันอย่างมากเลยนะฮะและมันก็มีเรื่องที่เราสามารถเก็งได้เยอะและ upside นั้นก็เยอะมากถ้าตลาดคริปโตไม่เละเทะก่อนนะครับและอย่าลืมนะฮะว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะฮะเป็นเพียงเนื้อหาเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับและถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากสนับสนุนโบก็สามารถกดปุ่มจอยค่าขนมตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถดูสิทธิพิเศษได้มากมายและอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งกดแชร์คลิปให้ด้วยนะครับแปะงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆเนี่ยเรามาเฉลยกันดีกว่านะฮะว่าโปรเจกต์นั้นคืออะไรนะครับโปรเจกต์นั้นเนี่ยก็คือ
お前はもう死んでいる。
เจ้าโปรเจกต์ Pancakeswap นั่นเองนะครับ ใช่ครับ Pancakeswap DeFi OG ที่มีมาตั้งแต่ปี 2020 แล้วนะฮะ ราคาจากตอนเมื่อปี 2020 เนี่ย ก่อนจะ bull run เนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ 0.3 0.4 ดอลนั่นเองนะครับ และเคยขึ้นไปทำ all time high สูงที่ประมาณ 44 ดอลลาร์เลยทีเดียวนะฮะ และตอนนี้เนี่ยราคาก็หล่นลงมาอยู่ที่ประมาณ 4.5 ดอลนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยโบเองก็ได้ประกาศไปในกลุ่มส่วนตัวตัวเองเนาะว่านี่โบกลับมามองตัวนี้นะ ตั้งแต่ตอนที่ราคามันประมาณ 3 กว่าๆนั่นเองนะครับ มันก็มีเหตุผลนั่นเองนะฮะ ส่วนถ้าเกิดเรามาดูในเชิงเทคนิคเนี่ยส่วนตัวโบเองเนี่ยไม่ได้ใช้เทคนิคเยอะขนาดนั้นแล้วนะครับ แต่ก็สามารถดูได้ง่ายนะว่าตอนนี้มันกำลังเจอแนวต้านสำคัญอยู่นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเบรกออกไปเนี่ยก็ยังมี upside ที่สูงพอสมควร ถ้าหากว่าตลาดคริปโตนั้นยังเขียวต่อไปทั้งเดือนนั่นเองนะครับ งั้นส่วนตัวเนี่ยทำไมโบถึงกลับมามองแพนเค้กแล้วมันมีความน่าสนใจยังไง เรามาดูในเรื่องของ Fundamental กันก่อน หรือเรื่องพื้นฐานของมันนะครับ Pancakeswap เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายเหรียญแลกเปลี่ยนคริปโตในรูปแบบ Decentralized Exchange หรือว่า Swap DEX นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆเคยเข้ามาใช้งานเจ้า Pancakeswap เนี่ยรูปแบบฟังก์ชันเขาก็จะมีหลากหลายนะฮะ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยรายได้หรือ traction ของแพลตฟอร์มเนี่ยจะมาจากการที่เราเนี่ย swap เหรียญนั่นเองนะครับ ซึ่งไอแพลตฟอร์ม Pancakeswap เนี่ยนอกเหนือจากจะมีการอนุญาตให้เพื่อนๆนั้น swap เหรียญแล้วเนี่ยก็ยังมีฟาร์มแล้วก็มี pool ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถนำเหรียญเนี่ยมา stake ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวดีลจากแพลตฟอร์มได้นะฮะสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไป search ใน YouTube ศึกษาเกี่ยวกับเจ้า Decentralized Exchange เพิ่มได้นะครับ และสิ่งที่เจ๋งนอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีระบบ IFO หรือว่า IEO หรือที่คล้ายๆกับพวก IEO บน Binance นั่นเองนะฮะซึ่งจะอนุญาตให้เพื่อนๆนั้นสามารถลงทุนเป็นต้นสายบนแพลตฟอร์มของ Pancakeswap ได้นั่นเองนะฮะ เช่นมีเหรียญใหม่ๆที่อยากจะ launch ตัวเองอยากจะเปิดตัวเหรียญเนี่ยก็สามารถทำกับ Pancakeswap ได้นั่นแหละฮะ และคนที่ถือเหรียญเค้กเนี่ยหรือถือเหรียญ BNB อะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมในการซื้อขายเหรียญพวกนี้ตอนต้นสายในราคาเปิดตัวนั่นเองนะครับ ก็สามารถทำกำไรได้หลัก 10 ถึง 20 และ 100 เท่าเลยทีเดียวนะฮะ แต่มันก็จะเกลือๆหน่อยแบบเราจะสามารถซื้อได้เพียงแค่ 10 20 30 50 ดอลอยู่ที่จำนวนเหรียญเค้กที่เราถือยิ่งเราถือเยอะก็แปลว่าเราก็ยังมีสิทธิ์ซื้อเยอะนั่นเองนะครับ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆลองไปศึกษาในท่อนนี้เพิ่มนั่นเองนะฮะ ในช่วงตลาดหมีเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องมือหาเงินที่แบบโอ้โห โคตรสบายเลยนะฮะ แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ งั้นเมื่อเรามองเห็นว่าแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยมันมีฟังก์ชันหลากหลายอย่างนี้เนี่ยเราก็ลองสังเกตได้ โอเค มันมีฟังก์ชันเยอะจริง ๆ มันมีโน่นมีนี่ให้ใช้งานจริง ๆ แล้วแพลตฟอร์ม Pancake มันยังมีคนใช้งานเยอะอยู่หรือเปล่าล่ะ ในช่วงตลาดหมีเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะลืมมันไปกับ chain Binance Smart Chain ถูกต้องใช่ไหมฮะ แต่ด้วยข่าวล่าสุดที่ทาง Binance เนี่ยจะทำ CKBNB เนี่ยโบก็พูดได้เลยว่าเจ้า chain BSC หรือ Binance Smart Chain เนี่ยน่าจะมีหนทางไปต่ออีกยาวไกลนั่นเองนะครับ
Oh my god! Wow!
งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าแพลตฟอร์ม PancakeSwap เนี่ยมันยังมีคนใช้งานอยู่เยอะจริง ๆ หรือเปล่านะครับ จากในช่วง bull run ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือช่วงประมาณปลายปี 2020 ยาวไปถึงปลายปี 2021 เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าราคาเหรียญแพนเค้กเนี่ยก็หล่นลงมาสูงถึง 50%เลยนะ จากเหรียญละ 40 กว่าดอลเนี่ยร่วงลงมาอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าดอลนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราดูตรง total revenue ของเขาเนี่ยจะเห็นได้ว่าแพลตฟอร์มนั้นยังมีรายได้ที่สูงถึงประมาณ 1.5 ล้านดอลต่อวันเลยทีเดียวนะฮะ และเคยขึ้นไป peak ๆสูงถึงประมาณ 4 ล้านกว่าดอลต่อวันนะครับ แต่ในทุกวันนี้เนี่ยที่ราคาเหรียญแพนเค้กมันไหลหล่นลงมาเหลือเพียงเม็ดละ 3 ดอล4ดอลเนี่ยเขาสามารถที่จะ maintain revenues ได้สูงถึงประมาณ 600,000 ถึง 700,000 ราวๆประมาณนี้ต่อวันเลยทีเดียวนะครับ ก็สามารถทำแบบนี้ได้คงที่มาตั้งแต่ประมาณเดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 แล้วเนาะมันมีช่วงอาทิตย์ตรงนี้ที่ว่าหายหายไปนะครับ อันนี้โบไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็สามารถ maintain แล้วก็มีความคงที่ในการเก็บเกี่ยว revenues ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราก็เข้ามาส่องในหน้าของ Twitter กับเจ้า Pancake Swap เนี่ย เราจะเห็นได้เลยนะว่าตัวเหรียญ Pancake เนี่ยมันยังมีการ burn เหรียญได้สูงถึงประมาณเดือนละ 35 ล้านเค้กหรือราวๆประมาณ 4,000 กว่าล้านบาทเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคนที่ไม่รู้เนี่ย Pancake เนี่ยมีระบบการ burn เหรียญทิ้งนะฮะ ซึ่งระบบการ burn เหรียญของ Pancake นั้นเนี่ยก็นำมาจากหลาย ๆ ปัจจัยนะฮะ ทุก ๆ ครั้งที่มีการเทรดเหรียญบนแพลตฟอร์ม Pancake เนี่ยเขาจะนำประมาณ 0.057%เนี่ยมา burn มีการนำ performance fee จาก IFO มา burn มีการนำค่าใช้จ่ายจากการสร้างโปรไฟล์บน Pancake มา burn อะไรเงี้ย คือเขาก็พยายามสร้าง use case ให้หลากหลาย เพื่อที่จะนำรายได้จาก use case พวกนั้นเนี่ยมา burn เหรียญ Pancake ทิ้งนั่นเองนะครับ และอัตราการ burn พวกนี้เนี่ยก็ reflect ถึงปริมาณการใช้งานแพลตฟอร์ม Pancake ซึ่งส่วนตัวเนี่ยโบมองว่าเฮ้ยมันเยอะมาก ๆ พอสมควรนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยในขณะที่ทุกๆวันนี้ทุกๆ คนกำลัง FOMO เจ้า chain Ethereum Layer 2 หรืออะไรพวกนี้เนี่ยโบมองว่า Pancake สามารถที่จะ maintain traction ได้เยอะพอสมควร และทำให้โบเนี่ยกลับมาจับตามอง Product ของเขาอย่างใกล้ชิดนั่นเองนะฮะ เพราะว่าในช่วงตลาดหมีเนี่ยก็ยังทำรายได้ได้เยอะขนาดนี้แถมราคาเนี่ยก็หล่นลงมาเยอะมากๆนะครับ เมื่อเรากลับไปส่องในช่วงที่แบบว่าราคาเหรียญเนี่ยสูงกว่านี้ประมาณ 5 เท่า 6 เท่าเนี่ยแต่ว่า revenues เนี่ยณเวลานั้นเนี่ยก็สูงกว่าตอนนี้แค่ประมาณ 2-3 เท่าแค่นั้นเองนะฮะแบบมันก็ make sense ในระดับหนึ่งเนาะและข่าวใหญ่ของ Pancake นะครับที่โบไม่อยากจะให้เพื่อนๆพลาดเลยนะฮะเพราะโบมั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะไม่ได้ pay attention นะครับก็คือว่าเจ้าแพลตฟอร์ม Pancakes เนี่ยกำลังทำการ introduce tokenomics 2.0 นะครับณปัจจุบันเนี่ยเหรียญ Pancake ไม่ได้มี maximum supply นะฮะก็คือเป็นเหรียญรูปแบบ inflationary เฟ้อปีละประมาณเกือบๆ 10%นะครับ แต่เขาก็พยายามลดอัตราการเฟ้อโดยการที่นำระบบ burn เหรียญเข้ามานั่นเอง ก็คือที่โบพูดไปก่อนหน้านี้นะฮะเพื่อที่จะลดอัตราการเฟ้อนั่นเองนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเขาจะมี max supply ที่ประมาณ 750 ล้านเหรียญเค้กนั่นเองนะฮะ หรือว่าคนที่เข้ามาตัดสิน maximum supply เนี่ยก็คือทาง Community นั่นเองนะฮะ ทาง Pancakeswap เนี่ยมีการนำเสนอเฉยๆนะครับ และ commu เนี่ยก็เข้าไปโหวตกันนั่นเองนะครับ ซึ่งการโหวตครั้งนี้เนี่ยก็ผ่านไปได้ด้วยดีตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาหรือประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วนั่นเองนะครับ ส่วนตัวเนี่ยโบมองว่าโอเค อย่างน้อยเนี่ยมันจะทำให้เรามองเห็นง่ายขึ้นว่ามูลค่าของเหรียญแพนเค้กเนี่ยเป็นยังไงนะครับ และทำให้โบรู้สึกว่าเฮ้ยมันยิ่งมีความน่าสนใจและน่ากล่าวมากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าในวันที่bull run เนี่ย Pancakeswap เนี่ยสามารถทำ performance ได้ดีมากๆนะครับ และส่วนตัวเนี่ย narrative ของคำว่า real yield เนี่ยก็อาจจะถูกนำมา introduce กับแพลตฟอร์ม Pancake ได้นั่นเองนะครับ เราจะสามารถมองเห็นได้เลยว่า revenue ของ Pancake นั้นรายวันเนี่ยสูงถึงประมาณ 600,000 กว่าดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมี maximum supply นะครับ และจะทำการแจกจ่าย fees คืนให้กับ user ได้เนี่ยโบมองว่าเฮ้ยแพลตฟอร์มมันคงน่าจับตามองมากพอสมควรเลยนะฮะ เพราะทุกๆวันนี้เนี่ยอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่มาแรงในแง่ของ real yield เนี่ยก็จะเป็นเจ้า GMX นะฮะ ที่มี total revenue วันละประมาณแสนถึง 300,000 ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าเจ้า Pancakeswap นั้นดันมี total revenue ที่สูงกว่าอีกนะฮะ แต่ว่าคนกลับมองข้ามมันนั่นเอง เพราะว่าระบบการแจกจ่าย protocol fees คืนให้กับ holder ของเหรียญเนี่ยยังไม่ถูก introduce เข้ามากับ Pancake นะครับ แต่โบเองเนี่ยก็เก็งไว้เหมือนกันว่าสักวันหนึ่งมันจะถูก introduce เข้ามานะครับ ซึ่งนอกเหนือจากข่าวใหญ่นั้นเนี่ยมันมีข่าวอะไรอีกที่โบมองว่า Pancake นั้นน่าจับตามองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย Pancake เขาก็ทำงานอยู่ตลอดนะฮะ และโบเองเนี่ยก็สังเกตได้ว่ามันกำลังจะมีการอัปเกรดครั้งใหญ่นั่นเองนะฮะ ทุกๆวันนี้ Pancakeswap อยู่เพียงบน Binance Smart Chain แต่ในอนาคตเนี่ยเขาจะขยายตัวเป็น Multi Chain แน่นอนนะฮะกำลัง coming soon นะครับ และข่าวนี้เนี่ยโบมั่นใจว่าวงในอะไรเขาก็รู้กันแล้วแหละ แต่เขากำลังไล่เก็บของอยู่ก็เป็นได้ หรือตลาดจะถล่มมากกว่านี้ อันนี้โบไม่สามารถตอบได้นั่นเองนะครับ แต่โบมั่นใจว่าคนไทยประมาณ 90%หรือ 80%เนี่ยไม่รู้แน่นอนว่าระบบนี้กำลังมา เพราะเรากำลังโฟกัสกับ narrative real yield เรากำลังโฟกัสกับLayer 2 หรือว่าการมาของ Ethereum The Merge อยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยโบอยากจะพูดให้เพื่อนๆกลับมาจับตาดูมันนั่นเองนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าต่อไปเนี่ย Pancakeswap เนี่ยก็จะเพิ่มระบบ Bridge หรือว่าระบบการ swap เหรียญข้าม chain เข้ามา โดยการเข้าไป integrate กับแพลตฟอร์ม Stargate นั่นเองนะครับ ทุกๆ fees ที่ได้จากการใช้งานตัวนี้เนี่ยก็จะนำมา burn เหรียญ Pancake อีกนะฮะเรียกได้ว่าแพลตฟอร์มเขาน่าจะไม่อยากเอาตังค์แล้วนะฮะอยากจะลด supply เหรียญอย่างเดียวเลยนะฮะไม่ทำอย่างอื่นเลยนะครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตามองแล้วกัน และระบบ cross chain ของ Stargate เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองมาก เดี๋ยวโบเนี่ยจะลงคลิปเกี่ยวกับ Layer Zero นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นมือใหม่ หรือว่าใครที่กำลังสนใจเรื่องนี้เนี่ยแนะนำให้รอติดตามชมอย่างใกล้ชิดเลยนะ คลิปนั้นโบมั่นใจว่าจะมีความน่าสนใจมาก และจะมีหวยนิดนึงให้เพื่อนๆไปเก็งกันนะครับ ถ้าตัดต่อทันนะ <laughs> งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะจากกันนะครับโบขอเตือนไว้ก่อนว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะฮะโบเองเป็นหนึ่งในคนที่ถือเหรียญแพนเค้กแล้วก็เข้าไปซื้อเหรียญแพนเค้กในช่วงราคาประมาณ 2-3 ดอลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันก็ขึ้นมาเยอะพอสมควรสำหรับโบโบนะฮะและการที่โบมาทำคลิปนี้เนี่ยไม่ได้อยากจะมาโปรโมทเหรียญที่ตัวเองถือเท่านั้นนะครับแต่อยากจะนำข่าวดีและอัปเดตใหญ่ที่ทางแพนเค้กเนี่ยเพิ่งมาประกาศออกมาให้เพื่อนทราบกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสภาพตลาดที่ผันผวนแบบนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่ราคาเหรียญณปัจจุบันถึงแม้มันจะดูดีหรือข่าวมันจะดูดีเนี่ยแต่ด้วยสภาพเศรษฐกิจหลายๆอย่างเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวเหรียญเนี่ยราคาดิ่งลบลงไปอีกสูงถึงประมาณ 50% ถึง 90% เลยแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะลงทุนเหรียญเนี่ยก็อย่าลืมดู your own research แล้วก็พยายามอย่าใช้เงินที่เสียไม่ได้นะฮะเพราะถ้าเกิดว่าเราลงทุนไปเนี่ยแล้วมันหายไป 50% เรารับได้หรือเปล่าอันนี้เพื่อนๆต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับอันนี้โบเตือนด้วยความหวังดีแล้วก็พูดถึงความเป็นจริงนะฮะว่าทุกๆอย่างมันไม่ได้จะมี upside และโบเองก็เป็นหนึ่งในคนที่มีความเสี่ยงอยู่ในทรัพย์สินตัวนี้นั่นเองนะครับแต่งั้นเดี๋ยวนี้โบขอลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆและมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้คลิปตัวนี้ได้เลยนะฮะเรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับส่วนใครอยากสนับสนุนค่าขนมเนี่ยโบจะแปะไว้ข้างใต้คลิปตรงนี้นะฮะก็สามารถกดปุ่มได้เลยนะครับไปไม่ขายของแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ